นะฮะ มันนี่แหละมัน
มันเป็นมันเป็นแทบทุกทุกที่แหละ
อุปสรรคเลยแม่มันอุปสรรคเลยตอนนี้คือสัญญาเก่านี่คืออุปสรรค
อืม อืม
มากๆที่จะ เพราะนั้นทำไมคนที่เขาอยู่ไกลเขาถึง
มันจุดมุ่งหมายเขามีคนอยู่ไกล
ครับเขาจุดมุ่งหมายเขามีถูกฮะถูกถูก
แมน เขามีจุดมุ่งหมายเขาตั้งเป้ามาเลย
เขามีปณิธาน
แมน
เขามีปณิธานมีความตั้งใจ
เขาขนไขว่ดิ
ครับ
อืม ไอ้พวกนี้ก็มองแล้วมันไปขนขวยทางอื่นไปละบัด
อืม
เออก็บ่ว่ากันดอกว่า
ครับ
เออ ก็เลยมีครูบาหลายคน
ครับ
ก็ไม่เห็นได้อะไรเลยล่ะ
ครับ
ไม่ว่าครูบาอาจารย์ท่านสอนไม่เป็นนี่สอนไม่ดีเลย
ครับ
ไอ้คนไปต่างหากล่ะมันไม่เอามาปฏิบัติอ่ะ
อืม ใช่
ไม่ได้ไปโทษใครทั้งนั้นเลยครูบาอาจารย์ที่ไหนท่านท่านรู้หมดเลย
ครับ ครับ
อืมแต่พวกคุณต่างหาก ไปดูไม่ปฏิบัติ
ครับ
อืมไม่ทำ มันจะได้อะไรไปดูเฉยๆ
ครับ
ถ้างั้นเขาก็ดูกันได้หมดเลยเว้ยเนาะ
ครับ
ขนาดทำนี่มันยังโอ้ มันต้องเจอ
ครับ
ของจริงอ่ะ
อืม
จริงๆทำไปทำไปเราก็ต้องสู้มันอ่ะ
ครับ ครับ
พอไปเห็นตัวตนของเรานี่โอ้ยแสน ทุกข์เหลือเกินเราไม่อยากกลับมาทุกข์อีก
อืม อืม ครับ
ที่แรกแม่ก็ไม่รู้จักว่าอะไรหรอกเพียงว่าเราทุกข์แค่นั้นน่ะ
ครับ
แต่ไปเจอทุกข์อีกจริงๆมันทุกข์หนักกว่าเก่าปะเนี่ย
ครับ
โอ้ยกูสิอยากมาอยู่บ่นี่ บ่เอาบ่เอาบ่เอาอะไรบ่เอา
ครับ
บ่เอาเลย
ครับ
อืม แต่ไม่รู้ว่าจะได้อะไรแต่มันมาไม่เอา
อืม
ไม่รู้ว่าตัวเองจะได้อะไรนะ
ครับ
บ่เอาบ่เอากูว่าอยากได้กูว่าเป็นจังซี่กูว่าเป็นจังซี่
ครับ
โอ้ยกูบ่เอามันทุกข์ด้วยนะ
ครับ
มันมีแต่อยากหนีอย่างเดียวเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
มันเป็นจิตแบบนี้อ่ะ
เออมีมีมีอยู่เรื่องหนึ่งแม่คือ
อืม
ตั้งใจว่าจะมาให้แม่ช่วย เขาสักหน่อยนั่นแหละเพราะว่า บางที อาจจะเปิดดวงปัญญาให้เขาเพราะว่า น้องคนหนึ่งเคยทำงานเป็นลูกน้องผมนี่แหละ
อืม
พอดี แฟน
อืม
แยกกันอยู่ก็ แฟนก็ไปมี
เมียน้อยมีไหม
ผู้หญิง
อืม
ไปแต่งงานใหม่ แฟนผมนี่เป็นผู้ชายเอ้ย ลูกน้องผมนี่เป็นผู้ชาย
อืม
อืมเขาไปแต่งงานใหม่แล้วก็โอ้ตอนนี้ก็ทุกข์อย่างมาก
อืม
ก็เลยอยากจะให้แม่คำแนะนำเขาหน่อย ก็เลย นั่นแหละอย่างที่แม่เคยเคยพูดแหละว่า มันจะก่อเวรก่อ ภพต่อไปใหม่ไหมอะไรเงี้ยนะแม่
อืม ความหลักแล้วสำหรับ
ครับ
ผู้ปฏิบัติหรืออย่างแม่นี่นะแม่เป็นคน
ครับ
คนไม่ค่อยจองจองเวรจองกรรมใครตั้งแต่ไหนมานะ
อืม ครับ
แม่ตั้งแต่ชีวิตของแม่สิถ้าพูดออกมาจะไม่มีใครฟังได้ว่ามันเป็นเป็นไปได้ถึงขนาดนี้เลย
ครับ
ว่าทำไมแม่ต้องทุกข์ถึงขนาดนี้
ครับ
แต่แม่ไม่เคยคิดที่จะจอง กรรมจองเว้นผู้ใดดิ
ครับ
เขาทำยังไงไม่ยอมตายขอให้มันจบนี่เมื่อก่อนเมื่อก่อน
ครับ
แต่พอไปปฏิบัติมันไม่จบอ่ะ
ครับ
มันจะอยู่อย่างนั้นหลายภพหลายชาติ
ครับ
แต่คนที่มีปัญญาก็ออกได้ก็มาปฏิบัติธรรมนี่แหละ
ครับ
มันก็เลยเกิดปัญญาคือออกได้ว่างั้นเถอะเราก็ไม่มีทุกข์ระบาดนี่
ครับ
เราก็ถือว่าคนผู้นั้นเป็นผู้มีบุญคุณเราดิ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่ทุกข์ถึงขนาดนั้นเราก็ไม่วิ่งหาอย่างนี้หรอกแม่คิดอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้ยกันบ่มีเจ้าเฮ็ดข่อยยังซีข่อยก็บ่ได้มาจังซี่ดอกเฒ่าเอ้ยเนี่ยบุญคุณเราเขาก็เกิดกับเรา
ครับ
เราก็มีแต่จิตสงสารยุ่งนั่นแหละก็ทำบุญไปแผ่เมตตาไปตัวเราก็สบายใจ
ครับ
เออมันเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะว่าเขาก็มีกรรมของเขาเด้นั่น
ครับ
เขาก็มีกรรมของเขาเด้
อืม
เราก็ไปโทษเขาไม่ได้
ครับ
อืมมันประมาณนี้แหละไม่ว่าหญิงว่าชายไม่แตกต่างกันหรอก
ครับ
อืมทุกอย่างถ้าเราไม่เคยทำอะไรมันจะไม่มาหาเราหรอกนะตามที่แม่เห็นนะ
ครับ
เออมันเป็นอย่างนี้จิตของแม่เป็นคนที่ปล่อยวางมานานแล้ว
ครับ
ไม่ว่าการปฏิบัติ ตั้งแต่ยังไม่ปฏิบัติเลยแม่ก็มีจิตปล่อยวาง
ครับ
อืมถ้าไม่จิตปล่อยวางแม่ก็อยู่ไม่ได้
ครับ
เราห่วงครอบครัวเราเด้ห่วงลูกห่วงเต้าเราเด้
ครับ
เออเรารักลูกเราเราต้องทำถึงลำบากหน่อยเราก็ทนเรายอมตาย
ครับ
ขอให้มีชีวิตดูแลลูกเราโต
ครับ
โตมาหน่อยเราก็มาอีกใช่ป่ะ
ครับ
มันมันมันเราเนี่ย
ยังไม่ตายเขาก็เอาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ถ้าเรา
ตายคิดหรือว่ามัน
จะไม่เอาเนาะ
ครับ
วันนี้เราก็เลย
เอาตัวเองเองไว้